รุ่นใหญ่พาซ่า
วัคซีนก็คือสิ่งที่อาจจะทำมาจากตัวเชื้อโรคเอง แต่ว่าทำให้อ่อนตัวลงฉีดเข้าไปปุ๊บร่างกายสร้างภูมิคุ้มกัน จะได้ไม่เป็นโรค
อืม
ป้องกันโรคได้ อย่างในเด็กเราคุ้นเคยใช่ไหมเอาพาลูกพาหลานไปฉีดวัคซีนอันนี้ทุกคนคุ้นเคยกับวัคซีนในเด็ก
ครับ
แต่จริงแล้วเนี่ยเราไม่เคยรู้ว่าจริงแล้วผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุเองเนี่ยที่ไม่ยอมบอกอายุเนี่ยนะ
อ่า ครับผม
ต้องฉีดมีวัคซีนที่จำเป็นด้วยเพราะว่าพอเราอายุเยอะขึ้น ภูมิต้านทานเราลดลงเพราะฉะนั้นเราต้องฉีดวัคซีนเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน
เออ อ่าแล้ววันนี้นะครับเนื่องจากว่าแม่ให้เกียรติรายการของเรานะครับเราจะฉีดวัคซีนให้กับแม่ตรงนี้เลยนะครับ
ฟรี
ไปไป มีวัคซีนอะไรบ้างฮะที่ไม่ควรขาด
อ่ะ ก็หลักๆนะจริงๆในผู้สูงอายุเราอยากเน้นคือสี่วัคซีนนะอันแรกทุกคนอาจจะคุ้นเคยคือไข้หวัดใหญ่ถ้าเราพูดถึงไข้หวัดเฉยๆเนี่ย
ครับ ครับ
เกิดจากเชื้อไวรัสเยอะแยะมากมายไวรัสมีเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบหลายๆชนิด
ฮะ
แต่ถ้าไข้หวัดใหญ่ก็คือหมายถึงไข้หวัดเฉพาะที่เกิดจากไวรัสไข้หวัดใหญ่
อ๋อ
นะคะซึ่งที่เราคุยกันเรื่องของวัคซีนเนี่ยเป็นวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่เท่านั้นนะคะเพราะว่าไม่งั้นคนจะเข้าใจผิดว่าทำไมฉีดวัคซีนแล้วไข้หวัดแล้วทำไมยังเป็นไข้หวัดอีก
ครับ อืม
เพราะมันป้องกันเฉพาะไวรัสไข้หวัดใหญ่เท่านั้นไวรัสอื่นไม่เกี่ยว
อ๋อ
นะเพราะฉะนั้นเราก็ยังเป็นได้อีกถ้าเราไม่ดูแลรักษาตัวเองอันที่สองวัคซีนปอดบวม
โอ้โห
ก็คือเป็นการติดเชื้อที่ปอด
ฮะ
นั่นเองแต่เรียกปอดบวมปอดอักเสบก็ได้
ครับผมอาการเริ่มต้นเป็นยังไงฮะ
นะคะ เริ่มต้นอาจจะมีไข้มีไอไอเยอะๆก็จะเริ่มเหนื่อยพอเหนื่อยปุ๊บหายใจไม่ไหว
อืม
สุดท้ายอาจจะต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ
โอ้
อ่าถ้าหายใจไม่ไหวตอนใส่ท่อนี่คือเป็นเยอะละอันที่สามวัคซีนงูสวัดงูสวัดก็คือเป็นโรคติดเชื้อชนิดหนึ่งซึ่งเกิดจากเชื้อไวรัส
อ๋อเออ ครับ
นะคะซึ่งเป็นไวรัสเดียวกับที่เราเป็นตอนอีสุกอีใสรู้จักไหมเด็กๆอ่ะเราจะเป็นอีสุกอีใสแต่หลังจากเราหายจากอีสุกอีใสแล้วไอ้ไวรัสตัวนี้มันจะเป็นหลบอยู่ในปมประสาทเพราะฉะนั้นเวลาเราอายุเยอะขึ้นแก่ตัวลงหรือมีโรคประจำตัวที่ทำให้ภูมิไม่ดี
ครับ ครับ
ไอไวรัสตัวนี้ที่มันหลบอยู่มันก็โผล่มา
มีจุดสังเกตไหมหมอ
หลักๆแล้วส่วนใหญ่นะจะมีอาการปวดแสบปวดร้อนนำมาก่อน
เออ
แล้วก็หลังจากนั้นแล้วจะเป็นเหมือนตุ่มน้ำใส
อืม
แล้วมันจะขึ้นตามเหมือนแนวเส้นประสาทเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยสุดท้ายคือวัคซีนบาดทะยักกับคอตีบบาดทะยักก็คือจะเข้าทางแผล
ครับ ฮะ
เป็นหลักเพราะนั้นก็คือเวลาที่เราได้มีแผลเชื้อเข้าทางนั้นเพราะหลักๆคือทางนั้นแหละแต่บางทีไม่จำเป็นอะไรที่ต้องเป็นสนิมก็ได้บางทีเรามีเคยมีคนไข้ที่อาจจะแค่โดนเสี้ยนไม้
อืม โอ้ก็เป็นเหรอ
บางทีมันมีเชื้ออยู่ตามดินไงอยู่ตามสิ่งแวดล้อมตามดินได้เพราะนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นบางคนต้องเข้าใจว่าต้องเป็นเหล็กเท่านั้นต้องสนิมเท่านั้นเพราะจริงเชื้อบาดทะยักจริงๆสามารถอยู่ในสิ่งแวดล้อมได้
โอ้ ผู้สูงอายุควรจะฉีดสี่วัคซีนหลักๆคืออะไรเดี๋ยวเราทวนให้นะครับหนึ่งครับ
อันดับแรกคือวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะซึ่งต้องฉีดทุกปี ปีละครั้ง อันที่สองคือวัคซีนปอดบวม จะมีวิธีการฉีดที่ยุ่งยากนิดนึง อันที่สามคือวัคซีนงูสวัดอันนี้ฉีดเข็มเดียวจบนะคะ
ครับ
แล้วก็สุดท้ายคือวัคซีนบาดทะยักคอตีบอันนี้ฉีดทุกสิบปีกระตุ้น
ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็ในหนึ่งครั้งนั้นให้ฉีดเป็นแบบรวมสามอย่างคือคอตีบไอกรนบาดทะยักนะคะ
อ่า ย้ำอีกครั้งนะฮะนี่คือการฉีดเพื่อป้องกันนะครับ
ป้องกันโรค
เพราะฉะนั้นอย่ารอว่าฉันเป็นคนแข็งแรงอยู่แล้วฉันไม่ต้องฉีดก็ได้ไม่ได้นะฉีดไว้ก่อนป้องกันไว้ก่อนวันนี้ฮะก่อนลาจากไปนะครับเอาข้างซ้ายหรือข้างขวาก่อน
ใช่
นี่
ตัดสินใจได้ยัง
ทีมงานมันเอายามาให้แล้วมันเอาวัคซีนมาให้แล้วไอ้เอาเข็มเข้ามาเข็มเข้ามา
ตัดสินใจได้ยัง เว้ยเว้ยเว้ย
รุ่นใหญ่พาซ่า